เท่เท่เข้าไปหาแย่ไข่มดแดงอีกเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
อันอยู่อยู่อยู่
อยู่ลุ่ม
ฮะอยู่หนอยู่หนตัวมีอยู่บ่เฮ้ย
มันมีมีมี
ฮะ บอกมีหลายอยู่
หลาย
ฮะ
ห้า
ฮะ
มีเลย
มีหลายหางบ่
แย่ ใช่
บ่
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันตายกินหาอาหารอยู่
บ่ตายอยู่ใส่ลูก
อยู่
ฮะ
อยู่ใต้ต้นมะม่วง
ฮะ
แต่มันยังไม่โตเลยนะ
บ่
มันมันยังไม่มีลูกนะ
เอาเหรอมันไม่มีลูกเหรอ
ใช่
เอาฉันจะไปแย่ได้ยังไงถ้ามันไม่มีลูกเมื่อวานฉันก็แย่ไปหนึ่งรอบแล้วนะ
มันมัน ไม่ใช่เพราะมันเป็นตัวมี
ฮะ
มันเพราะมันเป็นตัวเมีย
เอาตัวเมียมันก็ต้องมีลูกสิ
ไม่มี
เหรอ บ้านเธอมีกี่รังไหมบ้านฉันมีหลายรังแล้วฉันต่อยไปสองครั้งแล้ว
หมดไหม
ฉันต่อยไปสองครั้งแล้วกินไปสองถ้วยแล้วเนี่ยวันนี้ฉันจะไปต่อยอีกนะ
บ้านใคร
บ้านฉันจะไปต่อยบ้านเธอนะใกล้ๆเพราะว่าบ้านเธอมันเป็นต้นไม้ของบ้านฉันฉันจะไปต่อยบ้านเธอ โอเคไหมอ่ะ
บ้านฉันคือ ต้นไม้บ้านฉัน
ฮะ
ต้นมะม่วงบ้านฉัน
อะไรนะ เอามามันเป็นของบ้านเธอเหรอเอาก็มันเป็นต้นบ้านฉันแต่ว่างามันไปทางบ้านเธอดิ มันกิ่งมันโผล่ไปบ้านเธอมันก็เลยเป็นต้นของฉัน
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ต้นมะม่วงฉันเก่าแล้วนะ
เอาบอก
ใช่ เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีใบ
เอาบอก
ใช่ฉันไม่หดมัน
เอาทำไมเธอไม่หด
ไม่ขี้เกียจ
เธอขี้เกียจหดมันเหรอ
อืม
ฮะ เอาทำไมเธอไปตัดกิ่งมะม่วงออกหมดแล้วเมื่อไหร่เธอจะได้กินไอ้
ไม่
ไข่มดแดงเธอแหมเธอจะได้กินเหรอพ่อ
ใช่จะให้ แพะกินหมดเลย
เอาเธอให้แพะกินใบมะม่วงแล้วแล้วมดแดงจะได้กินไหมอ่ะ
ไม่ให้กินหรอก
อ้าวแล้วเธอก็จะไม่มีหางไข่มดแดงนะ แมนบอ
ฉันไม่ให้กินหรอก
โอ้ย
กลัว กลัวมันจะแย่งแพะ
เอาเหรอแพะเธอไม่มีแล้วเขาขายหมดแล้วตอนนี้นั่น แมนบอ
ใช่เพราะเพราะ
เพราะอะไร
เพราะมันจะตาย
บอก โอ้ยฉันเสียดายต้นมะม่วงเธอตั้งหลายต้นเธอตัดหมดเลยอากาศก็ร้อนเด้ เธอตัดแล้วมันจะมันมันจะร้อนนะที่บ้านน่ะ ถูกไหม
คือเก่า
อย่างคือเก่า
คือกินเก่า
ใส่ว่าสิบอตัดต้นไม้
คือดี ลา
ใส่ว่าสิบอตัดต้นไม้ โอ้ยเอาเกิดมาเล่นสูงหลายมันมองใส่ตี
แม่ แม่
อันแมวใส่ตีนโอเค
โอเค
ไปต่อยไข่มดแดงเฮาบายบายซะก่อนตอนนี้
บายบาย
ไปก็เด้อ
ไปคนเด้อ
ถ้าจะเข้าแน่
ให้จะข้าวนะ
คอยสิไป
เออ
คอยสิไปหาไม้แย่ไข่มดแดงก่อนเอาบอกบอกเขาซะก่อนสิไป
เออ เออเออ ก่อน คอยจะไปหา นี่ใครมาดังกัน
ถ้ากินน้ำคอยเด้อ
เธอเธอกินไม่เคยเด้อ
เสร็จเมนูหยังน้อมื้อนี้
เออ
เว้าเว้าซะก่อน
เอ อย่า
เสร็จเมนูหยัง
เอาอะไร
เมนูอะไรจะเฮ็ดหยังกิน
เอาอะไรฮะ
ทำอะไรกินดี
บอกมา
เฮ็ดหยังกินดีมื้อนี้แกงอ่อมทอดต้ม
สั่งมามาอะไร
โอเค ไปละ
อือ
ไปหากะยัง
ใช่ไปแล้ว